รถบ่มีขนมอีหยัง
คุณมี
สิจับมันกินอยู่พี่น้องแมงวัน
ใจ
นี่อยูโต๊ะเลย
แน่บ่บ้าบ่
มันหลาย โอ้ยตำบักหุ่งแซ่บ
ไปขอพรถเร็วขอพรถไปขอพ
ไปเจ้าเขาลงให้ว่าอยากกินขนมนั่น
ๆเอียงขนมเอียง
รถก่อน
น้ำเย็นนี่ก็บอกเลย
ไป พรถ
อย่าไปเสี่ยงไว้
หนูขอขนมกินหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวอยู่นี่เด้บ่กินบ่
เขาบ่กินเขาจะกินแตะปุ่น
บอคนอยากกิน
โอ้โห
ไปขอพรถเร็ว
กินขนมเย็นดี
เอาลูกเขาจะกินขนมเจ้า
ขอยังขอพรถยัง
พี่น้องตำบักหุ่งมามามา
นี่ขอปลานี่
นี่ ขนมโตเจ้านี่
อ่ะน้อยแกอัน
เอาก็บ่เวียบบ่เบิบเนี่ย
เรียบใหญ่ไปหมู่บ้านแล้ว กินแล้ว
นั่นบอกเลยว่าให้ไปเสี่ยงไว้ก็บอกกับตัว
อืม
มาให้กินได้สามชิ้น
ก็บอกแล้วตัวเขาว่าอย่าสิบอกว่าเขาบ่อยากนะ
โอ้ย ตำบักหุ่งก็จะแม่นตำแซ่บตำนัว
เรียบแล้วบ่เนี่ย ไม่ได้เทียบตัวเป็นว่าเขาบ่อยาก
อืม
เนี่ยเจ้าตัวว่าเขาบ่อยาก
ยังค่อยกินเบิดแล้วนะหน่อย มีสีสันเนาะ
เนี่ยเด็กหน่อยมาก แล้วเจ้าว่า
ไม่ใช้แค่นี้ใช้แค่นี้กิน บัง
ฮะ
บัง
ตัวจะไปล้างรถมองปั๊มเที่ยวอ่ะ
บ่
ตะกีบ
บ่
อย่าเป่าล้างฝนตก
ช่วงล่างไปขี่เรา
โอ้ยจังแม่งวันมาจะใส่พี่น้องเอ้ย
อยู่หลังเฮือนมันมาแต่ไสมันคือหลายเขาหลายเขาจัง
จับขัวจะเบา โอ้ยหอมแดงหอม
ซื้อมากินใหม่
หอมจะแม่นหวาน
มันมากกว่านี่แหละทุกคน
มาน้ำบกม่วงใจล่ะ
โอเคมานี่เรา
มามา
มาแม่
มานี่มาหาลุงจอนแล้ว
เออกินแค่นั้นแหละเด็กกินเยอะไม่ได้
กินแค่นั้นก่อนกินเยอะไม่ได้แล้วมันคอถึงเนี่ยคอเนี่ย
อืม
นะ กินแค่นั้นพอแล้วอย่ากินเยอะ
ยอมเอาอีปูหน้าไป
มานั่งนี่ เห็นไหมเนี่ยคอมันเปื่อยเห็นไหม มันร้อนนะ
อืม
นะ ร้อนอ่ะ ก็ร้อนอยู่กินเยอะกินแค่นั้นพอแล้ว นะ นี่เห็นไหมคอ
เอาของซื้อมาเลยก็บ่กิน
หืม
ตอนนั้นเอาของซื้อมาก็บ่อยาก
เอาไปจับดูมันอาบบ่อน้ำเลย
อีปลาตลาดเลยแหละ
ไม่มีปลาฉลามมีแต่ปลาดุก เห็นบ่อมันยังพาย ไป
ปลาสลามมาใส่ หืม
โอ้ยคนขี้ยานเนาะบอกเลย
ไม่ใช่ปลาสลาม
แย่ขาลงก็ยังตอดสมมุติมาที่ได้งูกัดเหมือนยุงกัดขาคนหนึ่งเลย พ่อไปถึงน้ำมันขั้นมันที โอ้ยอะไรไม่รู้ตอดหนูมันมากัดหนูมันมา
คนขี้ยะ
โอ้
อย่างแต่ผี
โห
คนยังจะอยาก เจ้าคนเคยหายกับคนเคยเห็น คนยังกี่ยะ
เอา
อย่างผีไปล่ะใช่กับคนเคยเห็น ไปอยู่ป่าเขาจะได้วะ
อยากเอาน้ำ
โอ้ หายเลย
เอาไปกินด้วยหันบ่
เอ้า กินนี้อยู่
เบิดระบอก กินสาม
แล้ว
มันก็ใจก่อนนะครับ
พอแล้วกินหลายบ่ดีหวานโพด
เอาไป
กินมือละหน่อย
พักแต่ละทานไม่รู้ผมหาบาท
เออพอแล้วพอยังพอแล้ว มานั่งก่อนมานั่ง
กินหลายคนมันก็แซ่บว่ะ อืม
หูยังว่ามันอีกหรือเปล่า
จ้าข้าจะยอม
อืม ผัดหมี่
คู่ข้าวนะเว้ย เพิ่น ขอคู่ข้าวนะเว้ย ก็ดีข้าวด้วย
โอ้ยว่าจะกินบ่เผ็ดมันก็เผ็ดเห็นเนาะบัดเนาะ
สาวเด็กนอนก่อน คืนบริษัทบริโนอน
ไปเฮ็ดหยัง
อยู่ไหน
เพิ่นชอบเป็นไอจี
คืนนอนเด้อ อร่อยป่ะ เออเดี๋ยวเข้ามาแล้วซื้อไว้ เดี๋ยวเราก็ซื้อใหม่
มันเล็กน้อยมากเนาะ
สีสัน
มันจะเจ้าตัวเด็กน้อยบ่อยาก
ลืมเสื้อ
เยลลี่สุรินทร์เนี่ย <laughs> ดัง อย่าง
มากินตำหุ่งเนี่ย เด้อ น้องเพมมากินส้มตำ อ่ะ อยากเนี่ยมันมีเนี่ย ยังวันหลายแค่ หลังบ่ายหลายมาในหมู่บ้าน
มาหลายขนาดนั้นเลย
ไปเมืองเดียว ไปครับ
บ่ชิมหรอ
เราจะไปนั่งคอยเอาไปทิมเลยดิ มัดปากไปทิมเดี๋ยวก่อนใส่ไปเออจะสวยม่วงอยู่ใส่ จะไปทิมหรอบ่ สวยบักม่วงเจ้าอยู่นี่
กินแล้ว
บ่ แพงไว้อยู่พี่ บักม่วงก็ไม่วันมากเลยอ้าวทิมยังก็ลืมกลัวบักม่วงแพง
หอม
โอ้ย พากินมะม่วงแผ่นยายสอน
ไม่ตอนให้ม่วงแผ่นหมด
อืม